แนวทางของระเบียบของข้อกฎหมายต่อไปครับ
จากการที่ตำรวจมีพยานหลักฐานและชี้แจงข้อกฎหมายให้เราทราบเนี่ยยอมรับไหมว่าเราบุกรุกที่หลวง
คือตอนนี้ในส่วนนี้เนี่ย ว่าไปตามในส่วนของกฎหมายครับยินดีให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่และ ทางเจ้านายรวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ให้ความเป็นธรรมเป็นอย่างดีครับ
Mindset ที่ก่อนหน้านี้เราปฏิเสธมาโดยตลอดณปัจจุบันเนี่ยยังรับ mindset เดิมหรือว่า เปลี่ยนแนวคิดแล้ว
ครับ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 
มันมีผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่เนี่ยนะครับที่กระทรวงยุติธรรมเป็นผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงยุติธรรมโทษทีเป็นผู้เชี่ยวชาญของสำนักงานศาลยุติธรรมแกไปติดต่อเขาก็บอกให้ไปหาภาพถ่ายผ่านดาวเทียม ที่กรมแผนที่ทหารเขาทำไว้แกก็ไปเอาขอตรงนี้นะครับขอแผนที่ตรงนี้มาปุ๊บได้แผนที่มาส่งให้ผู้เชี่ยวชาญแปลภาพถ่ายผู้เชี่ยวชาญแปลภาพถ่ายลงพื้นที่และเอาหลักฐานมาให้ผมและผมก็มายื่นคำร้องที่ศาลต่อสู้คดีที่ศาล ขอรื้อฟื้นคดีอาญาใหม่แล้วผู้เชี่ยวชาญบอกชัดเจนว่าแกไม่เคยลุกล้ำป่าเลยปี 2538 ที่แกเข้ามาอยู่เนี่ยนะฮะจากกระทั่งจนกระทั่งปี 2558 20 ปีไม่เคยออกนอก เส้นทางไม่เคยออกนอกแนวระหว่างเขตที่แกเคยทำมาโดยตลอดและที่สำคัญเจ้าหน้าที่มารางวัดมาตรวจสอบลงพื้นที่ข้อเท็จจริงปี 2555 มั้งถ้าจะไม่ผิด ก็ปรากฏยืนยันว่าแกไม่ได้มีการแผ้วถางใหม่แต่ต้องติดคุก1 ปีครับ single mom คนนี้ ผมก็อยากให้พี่น้องประชาชนอย่างที่ผมบอกคุณจอนนี่ในคลิปที่ผมทำไป บอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของระดับชาติมันเป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ นะครับคุณตอนจอนนี่ใช้ตรรกะว่า ถ้าผมโดนคนอื่นก็ต้องโดน โอเค ถ้าใครที่อยู่ในนิคม สร้างตัวเองพื้นที่เกิดเหตุเดียวกับคุณจอนนี่แล้วเขาไปสร้างรีสอร์ทเหมือนกันทำเหมือนกันควรจะต้องโดนเหมือนกันแต่กฎหมายนี้มันอยู่ที่ไหนฮะประเด็นสาระสำคัญคืออยู่ที่การได้รับใบอนุญาตจากอธิบดีว่าให้อยู่หรือไม่อย่างไร ซึ่งผมก็เชื่อแล้วครับว่าเจ้าหน้าที่เขาก็คงให้อยู่ หมายถึงว่าลูกบ้านแต่ละคนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยน่าจะได้รับอนุญาต นะครับก็เอาว่ากันไปครับว่ากันไปกรณีของคุณจอนนี่ผมนำเคสที่มันเกิดขึ้นจริงที่ผมเป็นทนายความในการ ไปรื้อฟื้นคดีอาญาให้เขามาเล่าสู่กันฟัง ปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาระดับชาติ นะครับอันนี้เราไปฟังอ่ะ เอาละนะครับก็พูดถึง จบไปคุณจอนนี่นะครับ
หมอคะจอนนี่โดนจับจริงไหมคะ
ช่วงเช้าวันนี้บิ๊กเต่าได้ถือหมายค้นแล้วก็หมายจับเข้าไปจับกุมตัวจอนนี่มือปราบและภรรยา
เพราะเขาออกข่าวชัดเจนเลยครับว่าโดนจับนะครับก็ต้องตามนั้นแหละของพี่จอนนี่เขาเนี่ยเราไม่ได้ถือว่าดีครับเปลี่ยนยิ่งสู้ยิ่งแย่พอตัวรอดได้ไหมก็เสียแล้วพอตัวรอดได้ครับเรียกว่าเสียบางส่วนเพื่อรักษาส่วนที่เหลือในหลักของดวงก็เคยทายไปแล้วครับว่าพี่จอนนี่เนี่ยยิ่งสู้ยิ่งแย่ยอมมาดีแล้วท่าทีพี่จอนนี่เขาอ่อนลงแล้วก็คือเหมาะสมตามดวงครับเรื่องนี้ไม่เสียไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ตามกฎหมายนะครับในหลักของการใช้ชีวิตเองก็เช่นกันครับถ้าเราดูหนังจากจักรวงศ์สมัยก่อนช่องเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับกษัตริย์เนี่ยเขาจะมีโหรอยู่ข้างตัวตลอดเวลาเพราะว่าก่อนจะทำอะไรก็ถามโหรก่อนไม่ใช่ว่าคุณไปผิดพลาดแล้วพอวันหนึ่งคุณมาโยนให้แก้มันแก้ไม่ทันนะครับบางคนมีปัญหาเหมือนมะเร็งแล้วสุดท้ายอ่ะทักมาดูดวงบอกหมอจะแก้ยังไงดีผมก็บอกโอ้โห ทักมาตอนนี้มันจะแก้ไงทันแล้วครับผมแล้ววิธีแก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือการยอมและการถอยเพื่อรักษาส่วนที่เหลือไว้ยอมเสียส่วนน้อยไปนะครับผมเรื่องนี้ถ้าพี่จอนนี่เขาไม่มีส่วนที่ผิดกฎหมายอ่ะเขาก็ไม่เดือดร้อนหรอกเนาะข้อที่2คือถ้าเรามีส่วนผิดกฎหมายยิ่งเรามาออกข่าวไปว่าท่านนายกไปว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราไปพูดนะครับมันเหมือนแสงไฟส่องมาหาเราจริงแต่เราต้องมั่นใจด้วยนะว่าตัวเรามันสว่างจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าพอส่องมาปุ๊บแล้วเราจะซวยนะครับผมสามราศีที่ช่วงนี้ต้องระวังว่ากระทำอะไรผิดไว้ให้อยู่ให้นิ่งให้เนียนที่สุดก็คือกรกฎมังกรแล้วก็พิจิกครับสุดท้ายก็ความผิดของผู้อื่นเห็นง่ายความผิดของตนเห็นยากมองตนเองแก้ไขตนเองแล้วปัญหามันก็จะดีขึ้นครับอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม